บ้าไปแล้วรถอะไรผ่อนวันละร้อยต้นๆดีกว่าผ่อนมอไซค์ขับที่ไหนก็สบายใจต้องที่นี่ต้องคันนี้เลยสวัสดีคุณลูกค้าผมบอสนะครับจาก PB USED CAR by และมาเกตเองนะครับใครหารถ CRV อยู่นะครับสภาพสวยๆรถบ้านแท้ๆซื้อสดไม่มีแวตนะครับปี 13 ด้วยนะครับไม่ลึกเลยผมแนะนำคันนี้ครับคันนี้นะครับเป็นของตัว Honda CRV นะครับเครื่อง 2,000 นะครับตัว E ตัวขับ 4 นะครับตัวท็อปของ 2,000 เขาเลยมาพร้อมของตัวนี้เดี๋ยวดูนะโหยางดูดีอยู่เลยอะ ตัวนี้มาพร้อมแม็ก 17 โหดูสวยงามรถเพิ่งมานะขอบอกก่อนเลยตัวนี้กุญแจรีโมทอย่างนี้เลยครับผมโดยที่ว่าคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินมาพร้อมกระจกมองข้างนะครับบันไดข้างนะครับผมด้านนี้ยังไม่พอ คันนี้ขับ 4 อย่างที่บอก คันนี้บอกครับมันขายดียังไงแล้วมันดียังไงผมอยากให้ดูงี้ครับตัวนี้มาพร้อมโซน่ารอบคันก่อน ด้วยความที่ Honda CRV นะครับ การใช้งานเข้าอเนกประสงค์อย่างนี้ครับคุณลูกค้า นี่ครับ ล้อแม็กเนี่ยโอ้โหยังไม่เคยลงพื้นด้วยมั้ง และภายในนี้เก็บโหโคตรกว้างครับเราสามารถพับเบาะได้ครับโดยเราสามารถแยกสัดส่วนได้นะครับตรงกลางเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ครับ ตรงกลางก็สามารถพับได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็พับได้หมายความว่าเราสามารถเพิ่มที่ห้องโดยสารได้มากขึ้นสามารถพับเบาะไปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู อยากอวดคือรุ่นนี้ผมชอบมากขอบอกเลยครับผม เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ ฮะ เป็นไงครับ มันหมายถึงว่าเราเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารได้จุคนก็ได้จุของก็ได้จินตนาการง่ายๆครับจะขนของเยอะๆคันนี้ก็ได้หมดและแถมว่า เป็น SUV ขับ 4 นิ่มนวลขับสบายไปจังหวัดไม่เหนื่อยเลยและคันนี้นะครับผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่แค่ 339,000 อยู่ๆใช่ไหมครับลดเลย10,000ที่ 329,000 เพราะโปรโมชั่นฟรีดาวน์คันนี้บอกได้เลยผมขายถูกกว่ายอดจัดไฟแนนซ์อีกหมายถึงว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เหลือเงินเหลือเลย และบอกเลยครับความสวยงามคันนี้มา นี่ครับ น็อตเนิร์ดทุกอย่างอยู่สภาพสวยหมดเลยครับนี่ครับ ตะเข็บต่างๆขอบอกเลยส่งประกวดคันนี้ต้องส่งประกวดสถานเดียว และถ้ามีชนนะครับหนักหรือว่ามีน้ำท่วมนะเอามาคืนทุกกรณีผมรับประกันคืน ยังไม่พอครับนี่ประกันไฟแนนซ์อยู่ที่ไหนก็ซื้อเราได้ยังไม่พอครับซื้อสดไม่มีแวตแล้วก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยขอเครดิตดีตัวนี้ครับรายได้นะครับแค่ 13,000 14,000 ซื้อคนนี้ได้เลยนะไม่ต้องมีคนค้ำดีไหมล่ะมาดูต่อเลยครับ โหสภาพสวยคือ body ว่าสวยใช่ไหมครับเรามาดูของตัวเครื่องดีกว่า ปัจจัยหลักในการซื้อรถนะครับก็จะมี body นะครับแล้วก็ตัวเครื่อง ซึ่งแน่นอนครับ body ก็ผ่านใช่ไหมเรามาดูเครื่องห้องเครื่องนิดนึง มา สวยขนาดนี้ค่อนข้างจะมีน้อยครับในตลาดบอกได้เลย นี่ครับ ดูสิครับ สภาพสวยครับ ไม่มีชนหนักไม่มีเลยครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทดูดีกว่าเป็นไงบ้าง มาสตาร์ทเลยโหภายในเอี่ยมมากอะ วิ่งแค่140,000เหรอเนี่ย คือคันนี้ครับ นอกจากความสวยงามใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมไปแอบดูไมล์มา140,000บ้าไปแล้วปีละหมื่นนิดๆวิ่งโคตรน้อย สวยสภาพสวยเครื่องดีเครื่องแน่น วิ่งน้อยผมว่าคันนี้น่าใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เกินด้วยนะอย่างที่ผมบอกมาเราเปิดกันดูดีกว่า นี่ครับเบาะไฟฟ้าเพราะเป็นตัวท็อปเห็นไหมครับผมยังไม่พอ เสร็จแล้วจบไฟด้านนี้หมดเลยครับ มีระบบของตัว Cruise Control นะครับเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ Airbag ABS พร้อมฟังก์ชัน Multi Function นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงทางด้านนี้ได้หมดเลยวิ่ง140,000อันนี้เราบอกได้เลยว่าเราตรงไปตรงมานี่ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะตลอดรู้ไหมครับการซื้อรถบ้านดียังไงเขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ หมายความว่าอะไรบางตัวที่เสียใช่ไหมครับเขาเปลี่ยนตามระยะด้วยเพราะฉะนั้นซื้อไปไม่ต้องซ่อม คันนี้ผมว่าได้เลย แล้วนี่ครับยังไม่พอมานี่ฮะนี่สอนนี่ เห็นตรงนี้ไหมครับนี่เดี๋ยวผมไปดูนิดนึงนี่เห็นไหมครับนี่คือปุ่มวางสายรับสายเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นที่มีตัวนี้ด้านนี้นะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยโอ้โห ครบเซ็ตแล้วเชื่อไหมครับโคตรกว้างครับเข้ามาเนี่ยกว้างขวางมากเลยกระจกของคนขับมีคนนั่งก็มีประมาณนี้ โอเคเลยแล้วก็มีที่เท้าแขนด้วยคือผมชอบ CRV ที่เขาใส่ใจละเอียดมีเท้าแขนตรงเนี้ยโอเคเลยครับผม แอร์โคตรเย็นพวงมาลัยจับประชับมือป่ะเดี๋ยวผมนั่งหลังให้ดูดีกว่าเป็นยังไงบ้างแต่นั่งฝั่งนู้นนะ <laughs> ฝั่งนี้ผมเพิ่งจะปรับเบาะไป มา โอ้โห5 คนได้สบายสบายครับขอบอกได้เลย สบายเลย ซึ่งแน่นอนคันนี้มีคะแนนโชว์รูมสภาพสวยขนาดนี้ซื้อสดไม่มีแวตรถบ้านแท้ๆเปลี่ยนถ่ายเพื่อนตามระยะ ผมบอกได้เลยคันนี้ซื้อไปคุ้มแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้อยากให้กดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ติ่งดิ่งครับเพื่อภาคต่อไปรถผลจอประสบประมาณ3ติดกับซอยลำแหง159/1นะครับผมเต็นท์เขียวๆเปิดทุกวัน9 โมง 6 โมงคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ